สวัสดีทุกคนพบกับ NiKy MineWer วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ไร้สายนะฮะ ยี่ห้อ Supperadd ที่สั่งจาก Lazada เราสั่งมาในราคา 790 บาท บวกค่าขนส่งอีกก็เป็น 800 ต้นๆนะ เนี่ยนะคะก็จะมีของได้ประมาณนี้เนาะ ให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะ เขาจะเป็นสายชาร์จแบบ2ขั้วแบบนี้ ก็สามารถชาร์จได้เลยนะ อันนี้เราก็เสียบชาร์จ ใช้ขั้วเนี่ยเสียบชาร์จปึ๊บนะ แล้วก็ชาร์จเข้ากับอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัว ส่งสัญญาณนะคะ อันนี้เป็นตัวไมค์นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะ ต่อกับ เสียบกับเอว หรือว่าเข็มขัด อันนี้ก็ หนีบกับปกเสื้อเนาะ อันนี้เราก็เสียบชาร์จ อีกด้านหนึ่ง นะฮะ ชาร์จสองอุปกรณ์ แล้วก็ เป็นชาร์จแบบนี้สองอุปกรณ์ ก็เอาไปเสียบปลั๊ก ตอนชาร์จเนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงขึ้นนะ ทั้งสองอันเลย อุปกรณ์ต่อมาก็ จะเป็นเจ้าตัวนี้เขาเรียก splitter ฮะ เสียบเข้า กับมือถืออย่างนี้ แล้วอันนี้เขาก็ให้มานะฮะ เป็นแบบ ให้มาเสริม เราอาจจะไม่ได้ใช้หรอก นี่ NiKy MineWer ได้ชาร์จมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใช้งานตรงนี้ก็จะเปิดออกมา อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบนี้เขาเรียก TRS หรือมี2ขีดนะฮะ เราต้องแปลง โดยการเสียบเข้ากับเจ้าตัว splitter เนี่ย ตรงเขาเรียกว่าที่เป็นรูปใหม่ สำหรับ iPhone เนาะ ต้องมีแจ็คหางเขาเรียกสายหางหนูสั้นๆน่ะ อีกตัวหนึ่ง ต้องใช้สายหางหนูด้วยนะฮะสำหรับ iPhone อันนี้สำหรับ Android ก็ใช้แบบนี้ได้เลย ก็เสียบอย่างนี้นะ แล้วเวลาที่เราเอาไปใช้อะนะ เราจะต้องใช้กับแอป Open Camera นะฮะ เพราะว่า กล้องบางยี่ห้อเนี่ย กล้องมือถือบางยี่ห้อเนี่ย จะไม่รับไมค์นอก ไม่ว่าจะเป็นไมค์เสียบไร้สายไมค์อะไรเนี่ย จะไม่รับเลย ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะ จะไม่รับเลย ต้องใช้กับ Open Camera ซึ่ง Open Camera ก็เข้าไปตั้งค่าที่ Audio Source นะ ซึ่ง NiKy MineWer เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ เข้าไปดูได้นะคะสำหรับ การต่อไมค์นอกกับแอป Open Camera นะคะ คือเราจะใช้แอปกล้อง Open Camera สำหรับการถ่ายนะ โอเค อันนี้เป็นเสียงที่ NiKy MineWer พูดจาก เสียงเนี่ยเข้ากับมือถือของกล้อง จะเป็นเสียงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานจริงเนาะ ไปกัน เดี๋ยวก่อน ลืม เปิดเครื่องเนี่ย เปิดอย่างนี้ เปิดเครื่องเราจะมีไฟสีฟ้าขึ้นเนาะ นี่ เปิดเครื่อง อันนี้เป็นไฟสีเขียว ฮะ โอเค ไปเลย มาตอนนี้ NiKy MineWer ก็จะ ใช้แล้วนะ ตอนนี้ไมค์เข้าแล้วนะ อันนี้เราก็ใช้งานได้เลย อันนี้ก็เสียบกับเอว แทนที่จะต้องไปเสียบกับกล้องให้มันแบบเกะกะใช่ไหม ก็เสียบกับเอว ส่วนอันนี้ก็เสียบกับปกเสื้อเราได้เลยนะ อ่ะ ก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ สายมันอยู่แค่นี้เอง มันไม่ต้องไปเกะกะ แล้วเราก็มีอิสระมากขึ้น เพราะว่าไม่ต้องมามี สายอะไรแล้ว อ่ะ ก็เหมาะกับงานพวก vlog เนาะ เราอยู่ตรงนี้ ตากล้องก็ ถอยไปไกลๆก็ได้เนาะ ถอยไปไกลๆก็ได้ อันนี้เสียงเป็นยังไงบ้างฮะ เราพูดผ่านเจ้าไมค์ ของ Supperadd แล้วล่ะ ซึ่งทุกครั้งที่เราพูดเนาะ มันจะมีไฟกระพริบขึ้นอยู่ตรงที่ตัวส่งสัญญาณนะ ฮะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ อันเนี้ยก็ราคาอยู่ที่ 790 บาท ซึ่งพวกไมค์อย่างเงี้ย ถ้าเป็นของยี่ห้อหลักๆเขาก็คือพวก Rode กับ Saramonic อะ อยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเลยนะ เกือบ 7,000 เลยนะ ซึ่งราคาคือแตกต่างกันมากเลย เราไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลยด้านคุณภาพของมันนะ แต่ว่าอันนี้เขาก็มีทำออกมาเนาะ เป็นของจีน ที่เขาเอามาขายเนี่ย เราว่า ก็สำหรับคนที่มือใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่อยากที่จะใช้ของแพง นะ ก็ สามารถลองมาใช้ได้ มันก็ถือว่าราคามันก็ย่อมเยาวมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็ได้อะไรที่มันไม่ต้องมาเกะกะเราด้วยเนาะ แต่คุณภาพอาจจะเทียบกับของราคาแพง ยี่ห้อหลักไม่ได้เนาะ แต่มันก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ สำหรับข้อเสียของมันเนี่ย มันจะมีเสียงเราว่าคล้ายๆเป็นเสียงจี่นิดๆอะ เสียงจี่ไมค์อะ แต่สำหรับเรานะฮะ ก็จะแก้โดยที่ว่าปกติเราทำคลิปเนี่ย เราจะใส่พวกดนตรีประกอบอยู่แล้ว พอมีดนตรีประกอบเนี่ย มันก็จะช่วยบังเสียงจี่ไปได้ อ่ะ ณ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูว่า มันจะสามารถ อยู่ห่างกันระยะไกลได้แค่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดู ในการใช้งานแบบระยะไกล ตอนนี้ NiKy MineWer ก็ ต่อไมค์แล้วนะฮะ เสียงเข้าแล้วนะฮะ เสียงเข้าละ มา เดี๋ยวเรามาลองกัน 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร อันนี้คือระยะที่ 3 เมตร เป็นไงบ้างฮะ ระยะ 3 เมตร เดี๋ยวเราจะ ลองไปต่อนะ จาก 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร อันนี้คือระยะที่ 6 เมตร เป็นไงบ้างฮะ ระยะ 6 เมตร 1 2 3 4 5 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร อันนี้เป็นระยะที่ 10 เมตรนะคะ ระยะที่ 10 เมตร เป็นไงบ้าง อันนี้จะไกลมากแล้วนะ ถึงมันจะกล้องมันจะไม่เห็นละ 10 เมตร 11 12 13 14 15 15 เมตร คือไกลมากๆแล้วกล้องคงไม่เห็นเราแล้วล่ะ ไกลมากเลยนะฮะ เห็นได้ยินเสียงไหมฮะ เราจะไปถึง 15 เราจะไป 10 17 18 19 20 ไหม ไม่ได้ยินเสียงกันแล้ว 2 3 เราเดินกลับ ไหม เดี๋ยวเราเดินเข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเสียงมันหลุดไปแล้วแล้วมันจะติดไหมฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3เป็นไงบ้างกับเสียง NiKy MineWer ก็ทดสอบให้ดูแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนกับไมค์ไร้สาย Supperadd แอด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 โอเค บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้า